วันนี้นะคะถ้าใครจะทำธุรกิจในออนไลน์ จะมาค้าขายในออนไลน์อยากมีรายได้ในออนไลน์ ให้สังเกตดูเลยนะคะว่าการที่เราอะค่ะเลือกสินค้ากระแส เลือกสินค้ากระแสเราจะได้ลูกค้าค่ะ แต่เป็นลูกค้าขาจรนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะทำออนไลน์แบบยั่งยืน เป็นสินค้าประเภทไหนคะสินค้าที่มีคุณภาพค่ะ เราใช้เองเรารีวิวสินค้าได้เองนะคะ และเราจะรู้เลยว่าเราจะได้ลูกค้าประจำลูกค้าที่จงรักภักดี เขาจะมารีวิวสินค้าให้เราด้วยนะคะ และสามารถต่อยอดการทำธุรกิจด้วยกับสินค้าที่มีคุณภาพค่ะ
โรงงานไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีค่ะเปิดผ่านแอปนะคะติดแปะแบบนี้เลยค่ะ
ครูกระแตค้นพบในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะ
แล้วก็มีคนมารับถึง
วันนี้จึงอยากให้ทุกคนนะคะ
หน้าบ้านแบบนี้เลยนะคะ
มองเห็นโอกาสนี้ค่ะจะเลือกสินค้ากระแสหรือสินค้า
ง่ายๆค่ะแม่มดออนไลน์ค่ะ 1 2 3 4 5 6
คุณภาพ ครูกระแตมีกลุ่ม เรียนรายลับนะคะสอนให้ค่ะ
7 8 9มีเจ้าของหมดแล้วค่ะ
ยินดีต้อนรับ